So much to learn about, it'll make you wanna shout, Blippi!
เฮ้ย ผมเอง Blippi วันนี้อยู่ที่ศูนย์กายกรรมไซแนปส์ออเบิร์นวอชิงตันครับ ว้าว ดูที่นี่สิครับ ว้าว สีสันฉูดฉาดมาก ที่นี่เด็กๆจะได้ฝึกกายกรรมละครสัตว์ อ้าวไง ชื่ออะไรครับ
ฉันโค้ชคริสตัลวันนี้จะช่วยฝึกกายกรรมละครสัตว์ให้ค่ะ
เย้ ตื่นเต้นสุดๆเลย
ก่อนอื่นถอดรองเท้าก่อนนะคะ
โอเค ถอดรองเท้าก่อนนะ โอเค ถอดเลย รองเท้าหนึ่งข้าง สองข้าง เอาละถอดแล้วครับ งั้นเราไปเรียนกันเถอะครับ <laughs> ว้าว ดูนี่สิ เจ๋งสุดๆเลย แถวนี้มีของสนุกๆตั้งหลายอย่างเลย โอ้โห อย่างพวกบอลสลับมือ <laughs> เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ อู้ขนนกมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> น่าอายจริงๆ โอ้โห ดูสิ นี่ลวดขึงตึง ตื่นเต้นมากที่จะได้เดินส่งตัวบนนี้ ว้าว แทรมโพลีน เด้งน่าดูเลยเฮ้ยเห็นแล้วอยากกระโดดเลย แต่อบอุ่นร่างกายยืดเส้นยืดสายก่อนดีกว่านะ ใช่ โอ้โห ดูสิคงเป็นราวเอาไว้ให้เราโหน ว้าว โอ้กายกรรมผืนผ้า ว้าว ผ้าสีอะไรนะ ใช่ฮะนี่คือสีม่วงครับโอ้านี่ก็มี อีกผืนหนึ่ง ผืนนี้ สีเหลือง <laughs> เอาละพอก่อนนะ อบอุ่นร่างกาย ยืดเส้นยืดสายค่อยมาเล่นกันต่อนะครับ อ้าว ไงครับ
ไง Blippi พร้อมอบอุ่นร่างกายนะ
ครับพร้อมแล้ว
งั้นวิ่งไปแตะผนังสีฟ้า แล้ววิ่งกลับมาด้วยกันก่อนโอเคงั้นไปกันเลย
ตกลง ดูสิ ผมวิ่งอยู่
เอาล่ะไปยืนรวมกันที่กลางลานดีกว่า
ได้เลย
หมุนแขนไปด้านหลังเตรียมแขนไว้โหนกายกรรมผืนผ้ากับราวโหนนะคะหมุนแขนมาข้างหน้าเหมือนท่าว่ายน้ำ
ว้าว โอ้ได้เลย ดูสิ ผมหมุนแขนกว้างๆเลยครับ
เอาล่ะมานั่งท่าผีเสื้อกันจับนิ้วเท้ามารวมกันเป็นรูปผีเสื้อ
โอ้ดูสิ เหมือนผีเสื้อขยับปีกเลย <laughs> ผีเสื้อจะเป็นหนอนก่อน แล้วลอกคราบออกมา กลายเป็นผีเสื้อที่มีสีสันสวยงาม
ต่อไปหุบปีกเข้ามาเก็บเข่าลงเราจะพุ่งไปดวงจันทร์กันจับเท้าไว้พร้อมนะ5 4 3 2 1 พุ่งไปเลย
4 3 2 1 ว้า ว
เอาล่ะอีกครั้งหนึ่งคราวนี้นับ3 3 2 1 พุ่งไปเล
3 2 1 ว้า ว
ย
เย้
เอาล่ะลุกขึ้นได้อุ่นขึ้นหรือยังอ่ะ
ครับ
งั้นไปดูกายกรรมละครสัตว์กันค่ะ
ว้าวไปกันเถอะ ว้าวเก่งจังเลยเห็นไหมเธอกระโดดสูงแค่ไหนน่ะ <laughs> ใช่ว้าวดูสิเธอทำอะไร <laughs> เจ๋งดีนะเด็กๆได้มาฝึกกายกรรมละครสัตว์กันที่นี่ครับโอ้โหดูเธอสิว้าวเธอทำกายกรรมท่าสวยมากดูสิ ว้าวดูแถวนี้สิเจ๋งมากๆเลยเห็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆนี่ไหมครับใช่มีตัวหนังสือเขียนเอาไว้เป็นเป้าหมาย พอทำสำเร็จเราก็เขียนชื่อเราลงกระดานไว้ไหนดูสิโหนตัวขึ้นกลางอากาศ ว้าวแสดงว่าทุกคนที่เขียนชื่อไว้ตรงนี้ทำสำเร็จแล้วอย่างนิวอลิซา โจนาโซอี้ว้าวเก่งจังโอ้โห มีอะไรอีก ว้าว ตีลังกาท่าล้อเกวียนโอ้โหยากนะเนี่ยดูซิมีคนทำสำเร็จเยอะเลยโอ้โหเจ๋งสุดๆเดี๋ยวโยนขวด6ใบ ว้าวอันนี้ยากจริงนะทำสำเร็จแค่คนเดียวเองอะ โอ้โหเก่งมากเลย เฮ้ยนึกออกแล้ววันนี้เลือกมาอย่างหนึ่งแล้วทำให้สำเร็จบ้างดีกว่าต้องสนุกแน่เลยครับ โอ้อันนี้ล่ะม้วนหน้าแล้วยืนโดยไม่ใช้มือค้ำ น่าสนุกแฮะตีลังกาเสร็จตอนจบให้ยืนขึ้นโดยไม่ใช้มือ ใช่ผมลองอันนี้ดีกว่าต้องสนุกแน่เลย เย้ ผมทำได้ <laughs> เย้
ปากกาค่ะไปลงชื่อบนกระดานได้เลยค่ะ
จริงเหรอเจ๋งสุดๆเลย <laughs> สำเร็จเย้ ว้าวเย้ โอเค เอาล่ะตาผมเขียนลงบ้างแล้ว B L I P P I Blippi ว้าวเฮาเยี่ยมจริงๆเลยเย้ ว้าวเฮ้ยดูแถวนี้สิ ของเจ๋งๆเยอะเลย โอ้โหนี่อะไรนะ ว้าว สีเหมือนสายรุ้งเลย ว้าว เฮ้ย มีทั้งสีม่วง โอ้โห ห่วงสีม่วง ว้าว ดูสิ แล้วก็มีห่วงสีฟ้า มีห่วง สีเขียว มีห่วงสีเหลือง มีห่วงสี ออกแดงแดงเกือบเป็นสีส้มเรียกสีแดงก็แล้วกันนะ แล้วก็ มีห่วงสีชมพูด้วย ว้าว ดีจังเลยอ่ะมีสีสันมากๆนี่ รูปทรงนี้เรียกว่าอะไร ใช่ห่วงวงกลมครับดูนี่นะว้าวจะลองโยนสลับมือดู เอาละนะว้าวว้าวว้าวโยนสลับมือเฮ้ยตลกจังดูนะเอามาหมุนที่แขนก็ได้ด้วยว้าวถ้าเราลองหลายๆห่วงล่ะ ต้องออกมาดูดีแน่ๆพร้อมนะ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวโอ้ สนุกจังดูนี่นะนี่เรียกพลิกแพนเค้กเวลาฝึกให้ทำแบบนี้ ใช่ พยายามให้มันพลิก ดูนะ เย้ผมทำได้ <laughs> เอาละเก็บของก่อนนะครับ ลืมไปอันนึง เอาละทั้งหมดถูกจัดวางคืนที่เดิมแล้ว บางที เราอาจใช้อย่างอื่น ว้าว อย่างอันนี้ น่าจะเป็นขนของนกยูง ว้าว นกยูงสวยมากเลยเคยเห็นนกยูงกันหรือเปล่าครับ ว้าวใช่ มันรำแพนหางออกได้ดูสวยงามมากแต่วันนี้ผมกะจะเอาขนนกยูงนี้มาประคองไม่ให้ล้มแล้วเอามาวางบนนิ้วแบบนี้นะครับเห็นไหม ว้าว <laughs> ดูสิ ใช่ ผมประคองมันไม่ให้มันร่วงหล่นลงพื้น ว้าว คุณก็ทำได้ถ้ายืนอยู่กับที่ครับหรืออาจทำไปเดินไปก็ยังได้ว้าว ว้าวอุ้ยยากนะเนี่ย <laughs> ไหนลองแบบนี้ดูพร้อมนะ พยายามวางไว้บนจมูก ว้าว ว้าว พยายามทรงตัวอยู่ <laughs> ว้าว น่าอายจังทรงตัวแบบนี้ก็สนุกดีนะครับ <laughs> มีอะไรเล่นอีกนะ โอ้ดูเหมือนว่าเราจะมีโอ้อุ๊ย <laughs> แท่งไม้ แล้ว ก็มี จานด้วยผมถือจานกี่อัน ใช่ 1 2 3 ใบ มีสีอะไรบ้าง ใช่สีฟ้า สีแดง และสีเหลือง <laughs> เอาละลองใช้ สีฟ้าก่อน1ใน2สีโปรดของผมเลย เอามาหมุนดู ว้าว ได้แล้วใช่มันหมุนและทรงตัวอยู่นะ ใช่โอ้เฮ้ยมันเป็นจานพลาสติกอย่าเอาจานที่บ้านมาเล่นแบบนี้อาจตกแตกได้ โอ้ใช่นี่เป็นจานเอาไว้แสดงครับ <laughs> หมุนหมุนหมุนพร้อมนะ ว้าวอีกทีหนึ่ง ว้าวเห็นไหม หมุนติ้วเลยโอ้ โอเคไม่เล่นแล้วครับ <laughs> เอาละเก็บคืนที่เดิมมีอะไรเล่นอีกนะ ว้าว ดูนี่สิบอลไว้โยนสลับมือเยอะเลยใช่รู้ใช่ไหมผมชอบโยนบอลสลับมือมากใช่เอาละโอ้มีหลายสีเลยดูสิครับ เห็นแล้วนึกถึงผึ้งเลยใช่ผึ้งมีประโยชน์เพราะว่ามันให้น้ำผึ้งอร่อยผมชอบน้ำผึ้งครับเอาละ ลูกนี้สีแดงสลับกับดำ และ สีฟ้าสลับขาว เขียวสลับดำโอเคเลือกมา3ลูกนะเอ๊ะ แค่นี้ <laughs> เอาละพร้อมนะ ผมจะนั่งคุกเข่าโยนบอลสลับมือ <laughs> ว้าวโยนบอลนี่สนุกดีจริงๆต้องมีลูกเล่นกันหน่อยว้าวว้าวว้าวถ้าฝึกบ่อยๆก็จะเก่งขึ้นเองละนะ <laughs> เย้เอาละดูนี่นะ ผมจะโยนบอล พวกนี้ครับพร้อมนะ เอาละใช้ลูกเล่นเยอะเลยเอาละนะ <laughs> โอ้ยหน้าขายหน้าจริงๆเลยโอเคเก็บก่อนดีกว่า เอาละมีอะไรเล่นอีกบ้างเนี่ย ว้าวดูนี่สิครับ ฮูลาฮูป ใช่ ผมชอบเล่นฮูลาฮูปใช่ ไหนลองหยิบมาสิเอาละตามมาทางนี้ ว้าวผมหยิบฮูลาฮูปมา3 อันครับ มันมีสีอะไรบ้างนะ ใช่ ทางซ้ายมีสีส้ม สีเหลือง สีแดง ว้าว ฮ่าฮูลาฮูปสีสวยจัง ส่วนอันนี้ ใช่มีสีฟ้า กับสีเงินเงาวับ ว้าว โอ้เฮ้ยคุณชอบสีอะไรน่ะ ว้าวสีนั้นก็สวยสองสีโปรดของผมคือสีฟ้ากับสีส้มครับ ส่วนอันนี้ ใช่ มันมีสีม่วงกับสีเงินเงาวับนะครับใช่อันนี้แล้วกันเอาละควงด้วยแขนก่อนเลยว้าวว้าว เย้ วิฮ่าฮ่า ว้าวฮ่า ดูนี่นะครับ เย้ เอาละหมุนแล้วนะ นึกออกแล้วเอามันวางลงที่พื้น แยกจากกันเล็กน้อยแล้วกระโดดมาตามช่องใช่ เอาละครับ ทำท่ากบนะ บบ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  เย้เก่งมาก ฝึกทักษะกายกรรมละครสัตว์นี่สนุกจริงๆเย้ โอ้โห ดูนี่สิครับใช่จำได้ไหมนี่คือขวดขึงตึงว้าว ใช่ ต้องพยายามเดินทรงตัวบนลวดยากน่าดูเพราะว่าเส้นเล็กมาก โอ้โห ว้าวเอาละมาลองกัน
เอาล่ะก้าวขึ้นมายืนบนฐานนี้ขึ้นมาสูงๆมองไปข้างหน้าเลยค่ะ
เรียบร้อย
ฉันจะคอยประคองคุณเผื่อคุณตกลงมานะคะ
เอาละดีเลยไปแล้วนะ ว้าว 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 ตกจนได้อะไม่เป็นไรลองอีกทีนะ ไปแล้วนะ ว้าวตกอีกแล้วอ่ะแต่สนุกดีนะครับเอาละขอลองครั้งที่3ครับ ไปแล้วนะสำเร็จแน่ ว้าวดูสิผมทำได้จริงๆด้วยว้าว ว้าวใช่ผมทำได้เห็นหรือเปล่าใช่มันยากมากครับรู้สึกดีมากเลยที่ทำเรื่องยากๆสำเร็จนะครับเก่งมาก <laughs> เอาละ เริ่มจากกลิ้งตัวก่อนเลยไปแล้วนะ ว้าวเอาละต่อไปเดินทรงตัว ว้าว ว้าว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  <laughs> แล้วใช้แขนเดินไปแล้วนะว้าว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  <laughs> เย้ ว้าววันนี้ สนุก สุดๆเลย เย้ แต่ ต้องปิด รายการตอนนี้ ซะแล้วแต่ถ้าอยากดู รายการมากกว่านี้ ที่คุณ ต้องทำก็แค่ค้นหา ชื่อ ของผม มาสะกด ชื่อผม พร้อมกันนะ พร้อมไหม BLIPPI วู้ฮู้
Come on everyone, let's make learning fun. Blippi, Blippi. So much to learn about, it'll make you wanna shout, Blippi!